นี่นะครับในเบื้องมุมกว้างนะครับ
ปอนคอจ้ะเดี๋ยวน้องสิหลอดได้บาดเดี๋ยวดิ <laughs> วันนี้เก็บเห็ดหลอดเอาจ้ะ
อยู่นี่ค้อนหนึ่งพุ่นน้องหนึ่งอยู่เงาพุ่นนะครับ โอ้ย ดอกพอดีเลยครับมื้อนี้ซ้ำใบหูนะครับ ย้ายไปหาน้องหนึ่งพุ่นนะอันนี้
ก็มีแต่ดอกงามๆอยู่หน่อยพี่เนาะ เห็นไหม โอ้ย
ก้าวก็อยู่บ้านพอดีนะครับน้องมื้อนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีซี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกันในตอนสายๆนะครับกับบานมีกับน้องหนึ่งสายของที่ไหนน้องหนึ่งวันนี้
สายของที่29เนาะจ้าตรงกับวันศุกร์จ้าเดือนธันวาคมพ.ศ. 2566จ้า
วันนี้เราก็มาหาเห็ดบดที่เก่าน้องหนึ่งเนาะ
จ้ามาตามล่าหาเห็ดบดจ้า
แต่ว่ามื้อนี้สิไปทางผู้บกนะครับตอนนี้ก็อยู่ถ่ายผู้จองนั่นน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ผู้บกหน่อยนะครับอยู่ในเขตบ้านหนองแปนหมู่3ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปลุ้นกันเบิ่งสิมีว่าเพราะว่ามื้อนี้สิมาซาวหาแล้วน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้า
หม่องเก่าหมู่บ้านไปฝากพระลานมุ่นครับมื้อนี้สิบ่ทันฮอดนะครับ สิแซ่ลงหวยคำบอนนี่ก่อนเนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ป่าจ้า
เวลาตอนนี้ก็ 9:15 นนะครับลงฮุบมา เห็นค้อนแหลกแล้วบ่น้องหนึง
พอละจ้า
นี่นะครับ อยู่ทางปวกหรือหมดนี่น้องหนึง
ปวกไปวิ่นปวก
อ่อนมา
โอ้ยงามๆเลยจ้ะ
ยางสาวเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ลุ้นกันเบิ่ง
ปวกมันโอบไว้
เมื่อวานนี้จนได้ใส่กระสอบมื้อนี้จะเป็นยังไงเนาะ
<laughs> เมื่อวานมาน้ำขอนที่เจ้าของเคยหูน้อยวินเนาะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้จักสิเป็นจังไดจ้ะ
แต่ว่าเฮ็ดบดนี่บ่คือเฮ็ดแนวอื่นจังได๋ครับเก็บเบิดก็เบิดเลยเนาะน้องหนึง
แม่นจ้ะ
ก็บ่ทารอบใหม่พุ่นครับ
บ่พูอีกเนาะ
บ่โพอีกคือเฮ็ดละโงกเฮ็ดเผิงเฮ็ดทั่วไปได้ครับ เป็นเก็บมาจนนำทางนำนี่นะครับขี่รถมาออกจากบ้านมันนี่โมงกว่านะน้องหนึง
แม่นจ้า
โมงเกือบโมงครึ่งนะครับออกมาสายๆไปหาเบิ่งกันอีก
ไปรอเบิ่งอีกจ้า
ตัวนี้อยู่คอนหลอนมาน้องหนึง
จ้าหน่อยอยู่จ้าแต่ว่าโอ้ยโหดความงามแฮะ พุ่นนะ
ครับนี่น้องหนึง ห่างๆแต่ว่าหลายอยู่ครับ
แม่นจ้าพุ่นนะ
แต่ว่าห้อยเพิ่นเก็บก็มีอยู่ครับนี่ อ่อนงามๆอยู่เนาะ
จ้า งามแฮะที่วิ่งมา ตัวนี้เฮ็ดหยังไงวิน
ไปบนน้องหนึ่ง
นี่มาหลุนกันเบิ่งว่าสิพอค้อนบินบ่น้อยวินเนาะ
<laughs> ฟังนี่พระท่านเคยมาอยู่ครับมาแต่โดนพระนั่นน้องหนึ่ง
พอมาแบบบ่หูค้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
แต่ว่าก็คับคายคับค่าอยู่ครับพื้นที่มาแต่ส่วงพระท่านแต่ส่วงเก็บเห็ดขายตลาดพระนั่นน้องหนึ่ง
จ้า
อ่อนดีเลยพระน้องหนึ่ง
โอ้ยสุดยอดความอ่อนเลยวิน
อีกค้อนหนึ่งนะครับ ผาดห้องเก่าไปพุ่นนะ เห็ดครับ อ่อนๆเลยนะครับ มาผีได้น้องหนึ่ง ก้อนหนึ่ง
จ้า
ขางาใหม่เหือใหม่
พี่วิน
จังไรลงไปพุ่นอ่ะเก็บไปเลยน้องหนึ่งก็ได้
พี่ หนึ่งเก็บไปนำเลยเพราะว่าคนอยู่ไต่เนาะ
นี่ไหลไปเลยน้องหนึ่ง
โอ้ย
รุ่นนี้เกรดเออยู่เนาะ
แม่นจ้ะอยู่ในรุ่นเกรดเอเลย ตัวนี้มาตั้งสู้ดีเลย
ตัวนั้นเหี่ยวเลยครับช่วงเสมดอกนี่เนาะ
จ้ะแม่นตัวนี้นอนจอเพิ่นเนาะ ดึงออก
วันนี้น้องหนึ่งอยู่ไตเพิ่นแม่นบ่
ใช่ไอวินอุ้ย แม่นนี่ตัวนี้ โอ้ยยังแต่อีกอยู่ตัวนี้น้องๆเนาะ
เห็นบ่ครับแต่ก็มีเลยนี่เนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าอยู่ใต้ห้องนี่เพิ่นสิซุ่มหน่อยวินเนาะ
แม่น
อ่ะถึงเลยกัดไฟไอ้วิน ใหญ่ลงมาบาดนี้
ก่อนนี่จะออกคือรอบแรกนี่คือสิเอานี้มาเบิดเนาะ
แม่นจ้ะ
รอบนี้ก็กระโยงกระเยงเนี่ยอยู่ครับ
อุ้ยเนาะดอกเพิ่นเนาะ เดี๋ยวน้องนึงสิพาไปเบิ่งตัวหลายๆ
ยังอีก ยับมาเรื่อยๆก่อนน้องหนึ่ง พื้นที่ยืน คับแคบครับ
คับแคบแล้วก็ส
แล้วจะง่ายลงห้อง
ูงสั้น
<laughs>
คับแคบแล้วก็สูงสั้นพร้อมเนาะ นี่เดี๋ยวอีกวิน เดี๋ยวอยู่ไต่ครับเอาตรงไต่ก่อน มาบาด ใบหูยักษ์
นี่น้ำหนึ่ง
ใช่อุ้ย
เอางาพี่บาน
จ้า
พี่ขามมาพี่น้ำหนึ่ง
ใช่
อันนี้กัน เป็นส่วงเป็นส่วงไป ปวดบาน
มาทั้งที่ไป เอาไล่ขึ้นมาเลยจ้า เฮ้ย ทางนี้สั่นซ้ำหนึ่งทางพุ่นเป็นชั้นๆเลยไอ้วิน พี่ไอ้วินสิได้มาเบิ่งทางไต่ได้บัดนี้
ได้แล้วหนึ่ง
นี่เด้นี่ ว่ามันดอกเฮ็ดนางฟ้าเนาะไอ้วินเนาะ เพิ่นเกิดออกมาจังซี่คือแฮง พี่บาดทางไต่พี่บัด พี่อุ้ย น่ะ
ครับ
มาจ้ะมาโอ้ตัวนี้เป็นเงาไอ้วิน พี่ โอ้ย คักแห้งคักแห้ง เห็ด เก็บเห็ดใต้ขอนนะจ๊ะ โอ้ย ปีก
นี่นะครับในเบื้องหุ่มกวางนะครับ
ปอนคอจ้ะเดี๋ยวน้องสิหลอดได้บาดเดี๋ยวดิ
ลาดมาพี่หนึ่งหนึ่ง
วันนี้เก็บเห็ดหลอดเอาจ้ะ
นี่นะครับเป็นเบื้องตอนหนึ่งหนึ่งหลอดคอนมาครับ
อ้าวหลอดนี่เอาตั้งไต่ก่อนบ่ พี่ โอ้ย ตั้งไต่ก็คักคือเก่ามันเห็ดนางผา ยับมาตั้งไต่ก่อนไอ้วิน นั่น มาบาดนี้โอ้ย อันนี้อันนี้หมาน้อยๆวินเนาะแต่เก่าเนาะ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องรุ่นกับน้องนึงกับไอ้วินเนี่ยเด้อจ้ะ รุ่นซอยกันจ้ะว่าสิเป็นจังไดแต่ละมื้อเนาะ
เฮ็ดห้ำว่านนี่จักโลหนึ่ง
เฮ็ดอ่อนนั่นได้5 โลเนาะจ้ะ
เฮ็ดซุปนั่น
เฮ็ดซุปนั่นน้องนึงว่าคนน้องนึงก็บ่ทันได้สั่งอยู่แต่ว่าบ่หลุด 3-4 ดอกน้องนึงค่ะ
เหงายังอีกบ่น้องหนึ่งนี่
โอ้ยปุ่นเลี้ยงไปเลย
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ใจคอนจะเนาะเอาเทิงกันเด้อน้องหนึ่ง
จ้ะ
อ่ะ
เอาตัวนี้ก่อนวินนี่ติล่ะ
ไล่ไปนี่แหละ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำ
จ้า ขาเพิ่นนี่สุดยอดค่ะ ปุ่นน่ะ ที่ไหลวิน
เห็ดอ่อนๆแนวนี้แกง เชื่อว่าหลายหม่องหลายบ่อนนี่สิบ่มีคือทางเขตบุญทลิกนี่เด้อเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะไอ้วินมาเอาทางไต่เด้อบาดนี้เด้อ
ในช่วงเวลานี้ครับ
มา
ไปเลยน้องหนึ่ง
พี่ไต่พี่มา ฮะเจ้านี่ออกก่อน
มาถึงนี่ก่อนน้องหนึ่ง
บาดนี้สิพาลอดไตบาดนี้
น้องหนึ่งไต่นี่บ่
นี่ดี พี่ พี่อีกบาดนี้พี่ เอ้ย คู่โขบเลยวิน
แดดแห้งเลยเนาะน้องหนึ่งมื้อนี้
มื้อนี้อากาศสิร้อนแฮงเพิ่นว่า
เพิ่นว่าช่วงต้นเดือน
อุ้ย จะไปเก็บเอา
มกรานี่ฝนสิตกพร้อมเพิ่นว่าเนาะ
จ้ะนี่เด้วิน นี่ก็แม่นนะนี่เฮ็ดได้นี่ นั่น
อยู่นี่ค้อนหนึ่งพุ่นน้องหนึ่งอยู่เงาพุ่นนะครับ โอ้ย ดอกพอดีเลยครับมื้อนี้ซ้ำใบหูนะครับ ย้ายไปหาน้องหนึ่งพุ่นเนาะไปเก็บน้องหนึ่งมาก่อนครับ อันนี้ไปก่อนเลยน้องหนึ่ง
จ้ะ พี่
นางเลย เสียงน้ำก็เสือคัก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 ไปเลย น้ำเล็บแมว
ค่อนข้างโรคบ่
ไปคนขึ้นไปโซนพุ่นบานนี้ ไปย่างนำเลย
ยางมาจ้ะยางมา ระวังเตะคนใหม่ได้วิ่งกินขอลอมลงหลุมพุ่นเด้อ พี่ให้ข้างนี้ไปได้บัดนี้ ดี
ก็มียังใช่เลย
กล่องตั้งนำผู้เก็บมาเลย ตัวนี้เฮ็ดจุบตัวนี้ เฮ็ดแห้ง
อ่อนๆอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ได้
อ่อนๆ
ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้าใกล้แล้วจ้าอีก 2 วัน
เฮ็ดบดก็ ออกถึกช่วงขนาดครับ เดี๋ยวพักบ่เนาะพักบ่น้องหนึ่งปีใหม่ปีนี้
ปีใหม่แห้งหาวได้วินแห้งมาดู
จำกันกับช่องโทรทัศน์เนาะเพิ่นยังบ่หยุดเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าคันเมื่อยแห้งนี่น้องหนึ่งจังลมปีก่อน
ใช่ไอวิน
สิพาน้องหนึ่งหยุดอยู่ไปจักมื้อช่วงหลังปีใหม่พุ่นแล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
พา ครอบครัวไปเที่ยวอยู่ประจักครับเที่ยวอยู่บ้านนี่แหละครับ
เดี๋ยวน้องหนึ่งงับไปเด้อ
เนี่ยไปเอาพุ่นเนาะบัดเนาะ
จ้า
เบิ่งไกลๆนะครับ ลักษณะดอกเพิ่น หอมกลุ่มเลยเด้อครับนี่
เออวินน้องหนึ่งบ่เห็นดอกหนึ่ง หามาเทื่องบัดนี้ เจ็บมวนเจ็บหินมันเจ็บเห็ดบดนี่ละน้อยวินเนาะ
แม่น
ขันพ่อ
ลายก็เห็ดปวกพุ่นเด้อครับนี่
ไอ้วินเนี่ยเห็นบ่
นะครับงามๆเลยนะครับ นี่แล้วนะครับขึ้นมาจากหุบบางหันนี้ มาจอดพระลานมุ่นนะครับ หนึ่งงาน พูดนะครับผู้จอง เห็นพระจิมปีมมันรถจอดอยู่ฝั่งขวา ของกล่องนะครับอยู่ตีนผู้จองพุ่นนะครับ มาเบิ่ง เฮ็ดหมื้นี้กันก่อนนะครับ จากสิพาเขาเมื่อ น้ำหนึ่งหนึ่งเบิ่งเดี๋ยวได้แล้วบ่น้ำหนึ่งมื้อนี้เฮา
เฮ้ยเต็มตาหมอกอกมีแต่ดอกงามๆจ้ะ
เบิ่งนะครับ
มีแต่รุ่นอ่อนน้อยๆวินมื้อนี้เนาะ
แม่น ตารุ่นใหญ่เฮานี่เด้น้องหนึ่ง
กระตารุ่นใหญ่พ่ายเมื่อ
นี่นะครับเดี๋ยวจะพากันไปเบิ่งวิธีการนั่นน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะแต่อยู่นี่ก็บ่รู้ดอกสองลูกหนึ่งว่าเนาะ
แม่นเป็นเห็ดดอกงามๆนะครับ
แม่นจ้ะ
เพราะว่ามื้อนี้ค่อนข้างอึดแล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะก็ยังดีที่มาพอเนาะ
พี่น้องเพิ่นก็ หาหลายคือกันครับ
แม่นจ้ะ
สังเกตเบิ่งจากห้อยในขอนนะครับ
แต่สิพอเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็มาเดาๆเลยจ้ะพี่น้อง
ไปเข้าไปในบ้านกันครับบ้าน
ไปจ้า
กะสิย่างสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่แล้วนะครับนี่ ย่างเบิ่งเลยครับพระลานนะครับ นี่นะครับพระลานมุนนะครับ ก็สิคันมุมสูงนี่สิเป็นวงกลมเลยนะครับเสียดาย บ่มีโดรนนะครับ ถ้ามีโดรนเพิ่นก็บ่ให้บินนะครับอยู่นี่เพราะว่าเป็นเขตห้ามบินนะครับ ติดประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับ มือวานนี้อยู่มุมพุ่นนะครับปูนหม่องจอดรถนะครับ พุ่นละ นี่ก็สิย่างไปอีกนี่เป็นร้อยกว่าไร่อยู่ในนั้นน้องนึงเนาะ พื้นที่ครับพุ่นละนะครับย่างมาเรื่อยๆ <laughs> เป็นไงเมื่อยแห้งหมดนึงมื้อนี้
เฮ้ยหอนแดดแห้งไอ้วิน
แดดเริ่มร้อนแล้วนะครับ รถก็จอดอยู่ในขวามือนี่แหละนะครับ ไปสิพาไปพ้อกันอีกทีหนึงในบ้านเลยนะครับบ้าน เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศ ในหม่องเก็บเห็ดบดนำครับ นี่ผู้จองตนาหนึ่งแล้วนะครับ จึงพึ่งอยู่ มาหอดรถเรียบร้อยนะครับนี่ละทาง ลงเขานะครับ เดินทางอีก2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงครึ่งมาแล้วคือเมื่อวาน ไปพ้อกันอีกทีหนึงอยู่บ้านพุ่นนะครับ น้องหนึ่งเอารถลงวิทย์พักเขาก่อนนะครับ ระหว่างขี่รถกลับอยู่ข้างทางเนี่ยน้องหนึ่ง
จ้ะอุ้ย
ยังอ่อนๆอยู่ครับ เป็นสอเลย
เป็นคนกินหล่อนเนาะตัวใหญ่วินเนาะ
นี่ ครับผลทางนะครับน้องหนึ่งจอดรถไปพุ่นมาน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะน้องนึงเอาขึ้นบ่ได้หินคูรู
มาหอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้ว
หอดบ้านแล้วคือจ้าอีกแล้ว อุ้ยขี้ดินเต็มหัวนึง
มาครับ ไปเล่นขี้ดินมาบ่
ดินบ่ลูก
เล่นดินบ่
จ้า
สวัสดีจ้า
ปะปะ
ไปบ้านย่างไป
มาเบิ่งเห็ดพี่มา
เทเห็ดออกน้ำไปหนึ่งเด้อ
มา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 
ไปครับน้องก้าวก็อยู่บ้านพอดีนะครับน้องมันนี้
สวัสดีจ้า
นี่นะครับน้องก้าวอยู่ปะไดน้องก้าว
ป.6 จ้า
อยู่ป.6นะครับตอนนี้ก็ ปีนาก็ขึ้นม.1นะครับนี่แหละครับเอาน้องซอยเมียนะครับซอยเมียใหญ่นำ ไปกลับไปหาเมียแล้วพุ่นบ้านนี้ครับ
นี่
เทลงบ้านนี้
มีแต่ดอกงามๆอยู่หน่อยพี่เนาะ เห็นไหม อุ้ย
หล่นพระถาดออกมาเลยนะครับมื้อ นี้อ่อนล้วนๆเนาะน้องหนึง
แม่นจ้าไม่จะเฮ็ดบดอ่อนจ้ะมานี่
นะครับดอกเห็ด มื้อนี้ก็บ้านนี้ก็สิตัดขาเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้าตัดขาทำความสะอาดล้างเนาะจ้าแล้วก็จังสิ
นี่นะครับก็สิได้ซีดแล้วเป็นแนวนี้นะครับ
จ้า
ตัวนี้เป็นเห็ดอ่อนด้วยกันบ่น้องหนึง
แม่นจ้าเฮ็ดอ่อนจ้ะ
นี่นะครับ ก็แช่ใส่ช่องฟรีซไว้นะน้องหนึงเนาะ
จ้า
คันบ่มีตู้แช่เย็นก็ได้ครับเก็บไว้ได้โดนด้วยกันนะครับนี่
แม่นจ้ะเก็บไว้กินยามบ่มีก็ได้เนาะ
แม่นครับถ้าอยากให้ได้โดนอีหลีต้องให้แข็งเลยเป็นช่องเป็นฟรีซแข็งเนาะ
แม่นจ้า
ยามเช้าออกมากินจังบัดนี้ก็จัง
เอาออกมาให้เพิ่นละลายเนาะ
แม่น นี่นะครับจากแนวนี้ก็สิ เป็นแนวนี้นะครับถนอมอาหารเอาไปต้มกันเนาะเดี๋ยวมื้อใหม่กันครับมีเวลาว่างเสร็จให้เบิ่งนะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้า จ้า
มื้อนี้เวลาก็สิค่ำแล้วครับ
จ้า
ใช้ละเห็ดบัดใช้เห็ด
ใช้เห็ด ใช้เห็ดหยัง
ฮะ
เห็ดบด บดเปล่าเบิ่ง อุ้ยที่เราเป็นว่าเห็ดบ่นี่ เห็ดบ่
ว่าเบิ่งเห็ดบด
เห็ด
สวัสดีจ้าอีกนะไว้สวัสดีจ้ากัน
อาทุจ้า อาทุจ้าหน่อย
จ้า
นี่
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน จุ๊บด้วย
จุ๊บพร้อมจุ๊บพร้อม
นี่
บ๊ายบายมันบ๊ายบาย
บ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบายที่ล่ะ เอ้าคือว่าบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ่ได้กินนมเลย
บ๊ายบายสิพาไปขี่รถบุญบุญ
บ๊ายบายสิเป็นบุญบ๊ายบายกันไว้
บ๊ายบายก่อน บ่เอา <laughs> เอาเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้น้องหนึ่งก็ไปวินก็พาพี่น้องไปนำหาเห็ดบดก็ยังถือว่าหมานอยู่เนาะจ้าได้เต็มพระถาดเลยจ้าน้องหนึ่งก็พามาเบิ่งตอนน้องหนึ่งแปรรูปไปเนาะจ้าเนาะท้ายนี้ก็ส่งขายให้พี่น้องเพิ่นแต่ว่าก็จะเป็นหลังปีใหม่พุ่นเนาะไอ้วินเนาะสำหรับคลิปวันนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับใบวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับใบวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ทุจ้าเนี่ยลูกทุจ้า เบะ
นั่นแหละนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสำหรับ การขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดบดนะครับนำเห็ดบดจากหมู่บ้านนี่ก็วันนี้ก็ยังมีความหมายอยู่นะครับได้กระตาหนึ่งนะครับ ประมาณ ได้อยู่2 กิโลนะครับสำหรับถุงที่ซีนไว้นั่นเครื่องกิโลนะครับถุงหนึ่งซ้ำนั่นครับ กันโลหนึ่งก็จะได้2ถุงนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้นะครับเป็นประจำครับผมขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ ที่เขามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีในบารมียิ่งยวดขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันมื้อใหม่ครับผม ถ้าตามกันเบิ่งนะครับมื้ออื่นสิพาไปหาหยังแน่นะครับผม